คืออนิเมะเรื่องนี้เนี่ย พระเอกมันควายมาก ไอหมอนี่มันเป็นนักฆ่าครับที่มี status โคตรเทพ และมันก็มี skill ที่สามารถล่องหนได้อย่างสมบูรณ์เลย พระเอกและเพื่อนๆถูกอัญเชิญมาต่างโลกแล้วก็โดนหักหลัง ซึ่งพระเอกเนี่ยมันก็สังเกตเห็นตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปจัดการ โดยการที่ทำยังไงครับ โอ้โห พี่แกมี skill ล่องหนแบบสมบูรณ์ใช่ไหมครับ ในเรื่องที่จะโผล่หน้าไปจังๆให้ศัตรูเห็นไปเลย แถมเอาดาบไปชี้หน้าเขาอีก และสิ่งที่มันทำเนี่ยคือไม่มีประโยชน์เลย แถมยังทำให้ผู้กองใจเกเรของผมเนี่ยต้องตาย โอ้โห สองร้อย IQ move คือมันดู make sense อยู่บ้างเพราะว่าพวกที่โดนเชิญมาเนี่ยมันเป็นแค่เด็กม.ปลาย แต่แบบ มันก็ไม่น่าจะควายขนาดนี้ นอกจากนั้นยังมีไอ้นี่อีกคนครับที่มันสามารถเอาชนะศัตรูได้เลย แต่ไม่ทำวะแล้วพูดออกมาเองด้วยนะว่าแบบอืมจะยกเลิกไล่เวทมนต์ก็ได้อยู่นะ แต่จะปล่อยไปก่อน มึงเป็นศัตรูกันจริงไหมเนี่ย ไอ้ควาย